เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่เกม ARK Survival Evolved เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปจับตัวเทพตัวหนึ่งนะครับผม มันก็จะเป็นสายพันธุ์โดโดเล็กนี่แหละ แต่ว่ามันพิเศษกว่าตัวอื่นก็คือว่ามันใส่หน้ากากวอชีฟมาด้วยนะครับ <laughs> เลียนแบบ The Mask Singer จริงๆ มันน่าจะมีแบบหน้ากากทุเรียนบ้างเนี่ยจะได้เจ๋งๆหน่อย ส่วนชื่อของมันนะครับ แบบเป็นทางการมีชื่อว่า Devil นะครับผม จุดที่มันอยู่ก็จะเป็นภูเขาทางด้านนู้นเลยโอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวเราใช้เป็นอาร์เมอร์เลยนะครับ อาร์เมอร์ก็จะเป็นตัวที่แบบว่าพี่น้องไก่ดำครับผมตัวนี้ ที่มันต้องชื่ออาร์เมอร์ก็เพราะว่าตอนนั้นนี่ มันจะมีเลือดเยอะกว่าเพื่อนนะครับ ผมก็เลยใส่อาร์เมอร์เข้าไป เหมือนมันจะขึ้นชื่อพีมอริอุสอีกหนึ่งตัวนี่ แสดงว่าไอ้ดำก็อยู่ใกล้นี่หว่า ใช่หรือเปล่าเนี่ย มันน่าจะอยู่แถวๆนี้ ไม่งั้นชื่อไม่น่าจะขึ้นได้ แล้วมันไปอยู่ตรงไหนเอ่ย หาไม่เจอเหมือนกันครับ ไม่แน่อาจจะอยู่ด้านบนนู้นก็ได้มั้ง โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปตามหา Devil โดโดเล็กกันต่อเลยดีกว่านะครับ มันจะเป็นคนละตัวกับ Devil โดโดเล็กตัวแรกที่เราเคยจับนะครับ เดี๋ยวต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน ไอ้มังกรพวกนี้นี่เอาไว้ไม่ได้เลยทีเดียวครับ โหดมาก เพเลกอนพวกเนี้ย คายหมดคายหมด ไอ้คายซัดนี่ยังโอเคอยู่ แต่มังกรนี่ไม่ไหวจริงๆ แล้วก็ไอ้ตัวเขียวนี่ด้วย กัดแรงมาก กัดถึงขั้นนี้สลบเลยนะครับ ข้างบนนี่อะไรเนี่ย ซอมบี้ wyvern เหรอเคลียร์ไปก่อนนะครับ โอเค เอาไปโดน Apex Rock Elemental เฉย มานี่มานี่จู่โจมเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ ได้เป็นมันสมองมาด้วย แล้วก็ตอนนี้นะครับผมเจอเป็น Devil โดโดเล็กแล้วนะครับ อยู่ด้านล่างนี่เลยครับผม โอเคเยี่ยมมาก เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อน ไอ้ตัวนี้นี่จะให้มันกัดผมไม่ได้เลยครับ ไม่แน่มันอาจจะกัดผมทีเดียวตายก็ได้ เพราะว่ามันโหดมากๆเลยทีเดียว โอ้โห แต่ละตัวนี้ดูร้ายแบบสุดๆนะครับ ตรงนี้ ต้องระวังให้ดี เราต้องใช้ภูมิประเทศนะครับให้เกิดประโยชน์ แล้วก็มีตัวแปลกๆด้วยดิตรงนี้ ตัวอะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นมอร์เกน the Power Lord นะครับ ฆ่าไปก่อนดิ โอเค ฆ่าให้หมดนะครับ ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วมั้ง ทีนี้ก็ได้เวลานะครับ มาจับ Devil โดโดเล็กกันเลยครับผม มันติด bug หรือเปล่าเนี่ย เลเวลมันเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ใช้กล้องส่องทางไกลส่งก่อนดิ เลเวลของมันนะครับอยู่ที่ 750 ชื่อของมันก็คือ Devil อย่างเดียวนะครับ โอเค ตัวอะไรมากัดเนี่ย เดี๋ยวมีอโลโซลัสนะครับทาร์พิษมาด้วย อย่าพึ่งไอ้น้อง เดี๋ยวก่อนตีตบไปครับ ตบกระบาลไปหนึ่งทีอยู่ โอเค ทีนี้ก็เตรียมลูกดอกให้พร้อมนะครับ ผมว่าผมยิงตรงนี้เนี่ยปลอดภัยกว่ามั้ง จัดไปก่อนดอกแรกนะครับ โดนอยู่ โดนอยู่ เหมือนมันกำลังจะตีตัวอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่า มันน่าจะแทะเนื้อไม่ได้ประมาณนั้นครับโอเคอย่างนี้เราก็ง่ายหน่อยจัดต่อไปครับผม ยิงต่อไปยิงต่อไป เฮ้ยเป็นไงเป็นไงวิ่งหนีอ่ะโอ้โหสวยมากครับตัวนี้ เวลาวิ่งนี่หินแตกเลยทีเดียวครับหลบมาก่อนหลบมาก่อน เอาเป็นไงโอ้สลบไปแล้วครับผม เจอเป็นธนูปิดวิญญาณของผมนะครับไม่กี่ดอกก็อยู่แล้วค่าสลบเท่าไหร่เนี่ย ค่าสลบมันแค่ 60,000 เองนะครับแต่ว่าเลือดมาเดิมๆอยู่ที่ 370,000 ก็ถือว่าเยอะอยู่นะเนี่ยโอเค ทีนี้ก็ใส่เป็นยาสีชมพูไปเลยครับ ลำดับต่อไปก็ใช้เป็นเนื้อน่องโอเค ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ taming นี่อยู่ที่ 99% นะครับลดมาจาก 100% ขึ้นมาแบบว่ารัวๆเลยบวกประมาณ 374 คาดว่าน่าจะได้เลเวลอยู่ประมาณ 1,100 กว่าๆนะครับตัวนี้ โอเค ระหว่างนี้ก็รอดูสถานการณ์รอบๆก่อนนะครับเฮ้ยได้ยินเสียงอะไรคล้ายๆกับตัวสายฟ้านี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน รอให้ได้โดโดเล็กก่อนนะครับเดี๋ยวต้องเผารอบนึง ได้ไหมได้ไหมโอเคครับได้แล้วครับผม ก็จัดได้ว่าจับง่ายนะครับตัวนี้จับง่ายมากๆเลยทีเดียวโอเคเดี๋ยวกระโดดลงมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวเป่าให้ armor ตามลงมานะครับ ผมจะเริ่มเก็บเลเวลให้กับ Devil ตัวนี้เลย เลเวลตอนนี้นะครับอยู่ที่ 1,123 นะครับต้องใช้ที่ขี่ด้วยเดี๋ยวใส่ที่ขี่ไปเลยดีกว่า ไอตัวนี้ก็จะใช้ที่ขี่อันเดียวกับไจกาโนซอรัสเลยนะครับใส่เข้าไปแล้วโอเค ค่าพลังมาเยอะมากๆครับเลือดตอนนี้อยู่ที่ 400,000 กับ 9,000 นะครับแล้วก็ damage อยู่ที่ 1480 stamina มา 10,000 แล้วก็โอ้โหน้ำหนักมาที่ 500,000 นะครับ 1,190 เยอะมากๆไป เดินนี่หินแตกเลยทีเดียวครับฟาร์มหินได้หรือเปล่าเนี่ยฟาร์มไม่ได้เหรอต้นไม้เป็นไง ต้นไม้ก็ไม่ได้ครับ แต่ว่าไม่มีอะไรนี่กีดขวางเราอยู่มันต้องแบบนี้ถึงจะดีมาดูด้านหน้ากันเลยครับที่บอกว่าใส่หน้ากากวอลชีฟเป็นยังไงนี่ไงมันเอาหน้ากากวอลชีฟมา <laughs> หน้ากากนี่ค่อนข้างจะเหมือนกันนะครับ ประมาณ 90% เลยทีเดียวเดี๋ยวทีนี้ก็อัด damage ไปก่อนเลยดีกว่ามั้ง ในส่วนของเลือดนี่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับการอัพต่อหน่วยนี่ขึ้นเยอะมากตอนนี้ damage เรานะครับมาอยู่ที่ 800,000 นะครับ 82,414 แล้วอัพไปไม่กี่ขั้นเท่านั้นเองโอเคโอ้โหกัดอัลฟานูนกีทีเดียวตายนะครับด้านหน้าดูดิกัดไปโอ้โหพลามไวเบิร์นก็ทีเดียวอยู่ อย่างนี้โหดแน่นอน การคลิกขวานี่เป็นการพ่นไฟนะครับไฟก็จะเป็นสีแดงผสมกับสีขาวแล้วก็การกด C ตอนนี้ไม่มีอะไรนะครับกด X ดูหน่อย X ก็ไม่มีปุ่ม O มีไหมไม่มีนะครับมีแค่คลิกซ้ายกับคลิกขวาโอเคลุยกันต่อเลยมา ไวเวิร์นด้านหน้านี่เดี๋ยวเต็มตัวเจอกันเป็นซอมบี้ตีกัดไปครับทีเดียวอยู่ โอ้โหดจริงตัวนี้ ก้อนหินนี่กระจุยกระจายหมดนะครับ ลองเป็นพรามนกดูดิทีเดียวหรือเปล่ากลับไปครับได้อยู่ครับทีเดียวตายเลยอ๋อมันไม่ใช่พรามนี่มันเป็น mythic ได้ตรงนี้ไข่อะไรเนี่ยเราเจอไข่ลูกหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นไข่ของมังกรไวเบิร์นละมั้ง แต่ว่ารังมันสวยดีครับอันนี้ Apex Dragon Egg เอามาใช้หน่อยดีกว่าฮู้ไข่มันเลเวล 1450 เลยเก็บมาก่อนดิ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม เดี๋ยวค่อยไปฟักกันนะครับ รอให้มีเวลาแบบว่างๆนิดนึง ทีนี้อันดับต่อไปก็เอาเป็น speed ดีกว่าโห speed ขึ้นน้อยว่ะเฮ้ยไม่ up ดีกว่าครับเสียดายเดี๋ยวเปลืองที่เหลือจะเป็นเลือดไปเลยครับ ลองอัดเลือดไปรัวๆดูดิได้เท่าไหร่โอ้โหกัดไอ้พวกนั้นไปแป๊บเดียวนี่เลเวลตันเลยนะครับเลือดเราตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย131,289,000เหรอโอ้โหเจ๋งโย น่าจะ up ไปที่300ล้านกำลังดีนะครับ เอาไปที่300ล้านดีกว่า โอเคแล้วก็ที่เหลือนะครับเป็น damage ไปเลย อย่างอื่นผมว่ามาชิวๆอยู่แล้วอ่ะค่อนข้างเยอะๆนะครับ เพิ่ม damage ไป damage ตอนนี้นี่โอ้โหไปหลักล้านแล้วเนี่ย จะตันเท่าไหร่ไม่รู้ อัดไปเรื่อยๆอัดไปเรื่อยๆ ทะลุ6ล้านไปแล้วนะครับมาหยุดอยู่ที่6ล้านนะครับ822,456นะครับสำหรับ damage โอเคไป ทีนี้ก็เดินหน้ากลับบ้านนะครับไปทดสอบ dummy กันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะได้เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ด้วยโอ้โหด้านหน้านี่เพียบมากลับไปหนึ่งที โอ้ berserker ทีเดียวตายเลยเหรอสุดยอดมากครับ รุนแรงอยู่มันต้องลองกับอวตารน่ะ ถ้าอวตารทีเดียวนี่บอกได้เลยว่าโหดแน่นอนนี่ไงครับอวตารอยู่ด้านหน้ากลับไปหนึ่งครั้งครับทีเดียวตายครับผม damage ตอนนี้ประเมินคร่าวๆก็ไม่น่าจะต่ำกว่า20ล้านนะครับ อันนี้คือเป็นการเดา แต่ผมว่าน่าจะได้อยู่มั้งโอเคจู่โจมต่อไปมากัดให้หมดเอาให้ตายไม่ได้ skin อะไรมาเพียบเลยเนี่ยเดี๋ยวลองไฟดูที่ไฟแรงไหม จัดพลังไฟไปครับโอ้โหเดี๋ยวหล่นเลย เจอเป็นทีเล็กสายฟ้านะครับหล่นจากการขี่โดโดเล็กเลยทีเดียวเฮ้ยตัวอะไรตามมาเนี่ยจู่โจมไปจู่โจมไป เหมือนมีอาการเดินช้าด้วยดีกว่า ต้องมีตัวอะไรแบบว่าแปลกๆสักตัวหนึ่งอ๋อมันเป็นคนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ตัวนี้พี่ขอเองมนุษย์ต้องลุยกับมนุษย์อุ้ยเรียกหมีมาด้วย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคนพี่ขอคนพี่ขอเอาให้สลบมาแลกกันคนละดอก2ดอกจัดต่อไปครับหงายไปเลยครับผม มานี่เลยจับคนแม่ง <laughs> จับคนแม่งเลยเอาตายเลยโอ้เรียบร้อยครับสงสัยจะโดนเป็น Devil เรา ไปกลับบ้านกันก่อน เดี๋ยวระหว่างที่วิ่งกลับบ้านก็จะได้คิดเป็นชื่อไปด้วยครับอาละวาดไปด้วยเลยเฮ้ยปลาด้านล่างนี่สวยดีว่ะ เป็นปลาแซลมอนพิษเดี๋ยวนี้อันนี้ตัวสีเขียวเลย เดี๋ยวขอลงมาดูก่อนดิ ทำไมมันอยู่แบบแปลกๆวะเนี่ย ดูแป๊บดูแป๊บ อ๋อมันมีชื่อของมันนี่ชื่อว่าโคนิมัตสึนะครับแซลมอน ถ้าจับได้นี่บอกได้เลยว่าเจ๋งจับได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย มีค่าสลบหรือเปล่าวะ ค่าสลบไม่มีไม่ขึ้นอะไรเลยครับ ลองใช้เป็นลูกดอกนะครับยาพิษดูสลบไหมสลบไหม ลองดูก่อนเอาตายครับไม่สลบครับผมไม่เป็นไรโอเค เดี๋ยวจัดการในตัวเขียวนี่ดิ ทำไมไม่ยอมสู้เขาเนี่ยอันนี้เป็นสปิริตเดี๋ยวขึ้นขี่ก่อนขึ้นขี่ก่อนแป๊บนึงโอเคกลับไปนี่ได้บังอาจ Spirit Walker แต่แปลกใจว่าทำไมเมื่อกี้ไม่สู้เนี่ยอ๋อหรือว่าผม passive ไป น่าจะลืม passive ไปมั้งโอเคไม่เป็นไรครับ กลับบ้านกันเลยตอนนี้กัดไปให้หมดดีกัดทีเดียวตายทุกตัวครับ เวลาเราฆ่าเป็นในพวกอัลฟาของตัวสีเหลืองๆพวกนี้ครับเราจะได้ที่ขี่แล้วก็อุปกรณ์ดีๆมาเยอะมาก ในส่วนของพลังไฟนี่ไม่แรงนะครับ น่าจะทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์มากกว่าโอเคพี่หมีอัลฟาพี่หมีอัลฟาทีเดียวครับทีเดียวอยู่กัดต่อไปไซคลอปก็มานี่อยู่เลยโอ้ไม่ใช่ไซคลอปนี่หว่าเป็น stone golem ทำไมหน้าตาเหมือนกับไซคลอปเลยวะเนี่ย มันไม่เหมือนกับที่เราเคยเห็นนะครับไอตัวเมื่อกี้หน้าตาแบบแปลกๆนิดนึงโอเคกัดกันต่อไป ถ้าเกิดว่าเราพามันลงน้ำนี่จะไวหรือเปล่ามาดูนะ แต่ผมว่าน่าจะช้าแน่นอนเพราะว่ามัน up speed ไม่ได้โอเคมัน up ได้อยู่แต่ว่ามันขึ้นน้อยเกินไปอ่ะจริงๆมันควรจะขึ้นเยอะกว่านี้ แล้วก็หมีพรามด้านหน้านี่เดี๋ยวต้องลองหน่อย ขอลองไฟอีกรอบหนึ่งดิ มันข้องใจครับจัดไฟไปครับผมโอ้โหพลังไฟสวยดีเสียดายไม่แรงครับ ขออีกทีไม่โดนนี่หว่าอีกสักรอบหนึ่งไปเผาให้หมดอู้ตายอยู่ ได้อยู่ครับ แต่ว่าวงการโจมตีนี่จะแคบไปนึงครับสำหรับพลังไฟแคบไปหน่อย ได้อยู่เฮ้ยทีเดียวตายอยู่เหมือนกันครับโอเค ทีนี้ก็ขึ้นด้านบนกันเลย ตอนนี้ก็ตื่นเต้นแล้วอยากจะรู้เหมือนกันว่าพลังโจมตีเราเท่าไหร่ ทีนี้ก็ได้เวลาทดสอบกันแล้วนะครับการกัดนะครับกัดไม่โดนเดี๋ยวโอ้อยู่ที่14ล้านนะครับ327,159ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้นี่ มันไม่ใช่สายเทพอะไรถึงแม้ว่าหน้าตามันจะหล่อนิดนึงครับเป็นสายพันธุ์ธรรมดานี่แหละ โอเคโอเคอยู่นี้ก่อน ไปลุยกันต่อเลยดีกว่า เดี๋ยวจุดต่อไปก็ไปลุยกันในป่าเรดวูดเจอ Alpha Wyvern ด้วย ไอตัวนี้รับรองว่าเสร็จผมแน่นอนเนี่ยอย่าเพิ่งไปก็แล้วกันเดี๋ยว Alpha Dire Wolf เฮ้ยทำไมอัลฟาหมาป่ามันอยู่นี้วะเนี่ยปกติไม่ค่อยมีนี่มาได้ไงก็ไม่รู้นะครับโอเคกัดกันต่อไป Wyvern มาแล้วเหรอ มาเจอไฟหน่อยเจอไฟหน่อยโอ้โหไฟไม่โดนกัดธรรมดาดีกว่า ทำไมกัดไม่โดนวะเนี่ย กัดไปตั้งหลายทีเนี่ยกว่าจะตายผมว่ากัดไม่โดนมากกว่า Manticore ก็มาเนี่ยอย่างนี้มันต้องไปฆ่าหน่อย ไอ้ตัวนี้ก็จัดว่าโหดดูนี่กัดไปครับกัดไปครับผม กัดไม่โดนหรือกัดไม่ตายวะเนี่ย น่าจะกัดไม่ตายเลยมั้ง เพราะว่าผมก็กัดแบบว่าค่อนข้างจะตรงนะเมื่อกี้ แสดงว่าเลือดมันนี่เยอะแบบสุดๆกัดต่อไปอาละวาดกันต่อเลยครับผม อโลซอรัสเข้ามาอโลซอรัสจัดไปครับ assassin ทีเดียวอยู่ ส่วนด้านนี้น่าจะเป็นสปิริตกับพลามลิงเดี๋ยวพลามลิงด้านหน้ากัดไปหนึ่งทีโอ้กัดไม่โดนว่ะ มันน่าจะมีการโจมตีที่แบบว่าค่อนข้างจะแคบนะครับผมดูไปแล้ว ถ้ามันกัดโดนนี่น่าจะทีเดียวตายหมดนั่นแหละโอเคไม่เป็นไรครับ ยังไงข้อเสียก็ยังน้อยกว่าข้อดี ข้อดีถือว่าเยอะกว่านะครับนี่จัดพลังไฟไปครับผมโดนเป็น Mystic Raptor โอเคตอนนี้ทางด้านบนนี่ผมเคลียร์หมดแล้วนะครับทีนี้ก็ลงด้านล่างกันเลยดีกว่านะครับ บนป่า redwood นี้ตอนนี้มันจะค่อนข้างมืดนิดนึงมันจะดูยากครับผมลงด้านล่างกันดีกว่า เดี๋ยวจะได้ไปลองลงน้ำกันด้วยโอเคจุดต่อไปก็จะวิ่งมาทางฝั่งนี้เลยนะครับ วิ่งมาทางฝั่งนี้ดีกว่า ไอ้ที่ผมชอบที่สุดก็คือว่าเวลาวิ่งผ่านต้นไม้นี่ จะสามารถวิ่งฝ่าได้เลยไงไม่มีการติดเลยนะครับก้อนหินนี่แตกกระจุยกระจายหมดเท่มาก จัดได้ว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดนะครับ จับง่ายใช้คล่องเดี๋ยวเราเจอเป็นมอร์เกน the Power Lord นะครับ สายพันธุ์ใกล้เคียงกันค่าพลังน่าจะโอเคสูสีกันอยู่ไปอาละวาดกันเลยกลับไปก่อนกลับไปหมดเรียบร้อยครับ The Power Dominus โอ้มันเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเหรอถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าเมื่อก่อนนี่ชื่อมันจะเป็น Morgan the Power Lord นะครับตัวเมื่อกี้เปลี่ยนชื่อใหม่หมดเลยโอเคไป เปลี่ยนชื่อก็ไม่เป็นไรขอให้แบบว่าหน้าตาเหมือนเดิมก็พอแล้วก็จับได้ประมาณนี้ก็เยี่ยมแล้วครับ วิ่งกันต่อเลย แล้วก็ไอเมกาโลซอรัสตัวนี้เห็นก็บอกว่าตอนคืนนี่โหดนักโหดหนามีคนบอกว่าโหดกว่าไอ้ก๊อตอีก ผมนี่ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่ครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้นี่เวลามากัดไอ้ก๊อตสะท้อน damage ไปไม่กี่ทีก็น่าจะตายแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ปรับค่าพลังอะไรมันเวอร์นะเอาละครับตอนนี้ด้านหน้านี่เพียบเลยนะครับได้เวลาล้างกันแล้วครับผมล้างบางกันดีกว่าเฮ้ย Guardian เรากัดทีเดียวเองอะโอ้โหสุดยอดมาก แสดงว่า damage เรานี่โคตรแรงสุดๆเดี๋ยวตัวยากนิดนึงฆ่าแองเคโลให้หมดเลยดีกว่าวันนี้ จะได้เป็นการเคลียร์ไดโนเสาร์ไปในตัวด้วยกัดไปกัดให้หมดเลย ไอตัวนี้นี่น่าจะให้ไปอยู่ในเกณฑ์กับพี่น้องไอ้ก๊อตนะครับชื่ออะไรดีเนี่ย ผมเริ่มจะคิดชื่อมันออกแล้วเอาเป็นพวกชื่อกอไก่ดีกว่า กอไก่กอไก่ชื่อว่ากากนี่ไหม <laughs> ไม่เอาชื่อกากมันจะดูแบบว่าไม่ให้เกียรติมันนิดนึง เดี๋ยวคิดชื่อไปเรื่อยๆไอตัวอโลโซลัสตัวเมื่อกี้ก็หลับแบบนานเหลือเกินนะครับนี่เสือเทพเสือเทพกัดไปครับทีเดียวอยู่ ขนาดว่าระดับเทพแห่งการล่าก็ไม่รอดนะครับทีเดียวตายเช่นกันครับผมลุยกันต่อไป เสียดายว่าวิ่งช้าไปนิดนึง อยากจะให้มัน up damage เหมือนกับไอ้พวกไดโนเสาร์ปกติเนี่ยเฮ้ยสามเขาตัวนี้อะไรเนี่ยจะสู้เหรอเป็นแค่สามเขากากๆจะสู้กับเทพมาเลยมาเลยให้ควิดก่อนเลยมาควิดมาควิดมายังชิวๆอยู่นะน้องทีนี้ตาพี่นี่กัดไปครับ Apex Type อยู่ดีๆก็เข้ามาตีเฉยเลยเนี่ย ไอ้พวก Apex Type นี่มันจะไม่รักสงบนะครับแล้วก็เป็นสายพันธุ์แห่งการกินเนื้อด้วย มันสามารถที่จะแทะเนื้อได้ด้วยนะครับตัวเมื่อกี้โอเค แล้วก็ด้านหน้านี่อะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเราเจอเป็นมังกรน้ำนะครับมาเกิดตรงนี้ด้วย ทำไมมาเกิดแถวๆนี้เนี่ย มาพร้อมกับพวกชนเผ่าด้วยนะครับโอเคกัดไปครับผมเอาให้ตายให้หมด เฮ้ยชื่อมันเป็นชื่อใหม่นี่ชื่อว่าไอวอรี่ลาเกียคัสนะครับ คนละสีกับตัวที่เราเคยเจอโอเคกินปลาไปกินปลาไปปลาหมดแล้วเนี่ยปลาน้อยมากกว่านี้เจอไฟหน่อยดิเจอไฟเผาปลาไปครับ โดนไปประมาณ4ตัวโอ้โห อยากจะให้ damage มันกว้างกว่านี้ว่ะ แล้วก็ไอตัวด้านหน้านี่เป็นอัลฟาเทอริซิโนโซลัสหรือเปล่าเนี่ยไม่เคยเห็นเลยนะครับน่าจะใช่มั้งลองกัดดูก่อนดิ จัดไปใช่ไหม ใช่อยู่นะครับอัลฟาเทอริซิโนโซลัสเลเวล200ตัวนี้ก็ยังไม่ได้จับเช่นกันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่า อวตารในฮีโร่ทีเดียวอยู่ตอนนี้ระหว่างทางนะครับที่ผมกำลังเดินทางไปที่เกาะคาโน่นะครับปรากฏว่าผมเจอเป็นสามเขานะครับสายพันธุ์สายฟ้าด้วยนะครับตัวนี้โอ้โห มาดูใกล้ๆนี่สวยดีกว่า มันจะมีแบบว่าสายฟ้าวิ่งล้อมรอบตัวมันด้วยนะครับผมว่าเดี๋ยวพาหน้านี่ผมมาจับไอ้ตัวนี้ดีกว่าเนี่ย เจ๋งดีเพิ่งเจอเป็นตัวแรกนะครับโอเคไปด้านนู้นกันต่อเลย มีเป็นแก๊งคาโน่ด้วยเนี่ยโอเคฆ่าไปครับฆ่าให้หมด ปลามกีก้าก็มาด้วย ไอตัวนี้น่าจะตั้งแต่ part ก่อนหรือเปล่าเนี่ยคุ้นๆอยู่นะครับกัดไปดูดิโอเค ทีเดียวตายเลยนะครับ เมื่อกี้ตอนกัดรอบแรกนี่กัดไม่โดน พอโดนก็ทีเดียวอยู่ โอเควิ่งกันต่อไปเลย กัดให้หมดกัดให้หมดเอาให้ตาย ตอนนี้ด้านหน้าของเรานะผมรู้สึกว่าไอ้คอยาวที่เรากำลังจะจับนี่ กำลังจะตายโดยอินโดมินัสเล็กอัลฟานะครับ จะเข้าไปช่วยก็ไม่ได้ด้วยนี่ ถ้าผมไปช่วยนี่มันจะต้องตายแน่นอนเรียบร้อยครับเสร็จอัลฟาอินโดมินัสเล็กไปแล้วเข้ามาเอ็งต้องมาเจอกับพี่เดี๋ยวกัดไม่โดน มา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 เอามาอีกรอบนึงโอ้โหทีเดียวตายกระจอกมากไอ้น้อง กระดูกมันคนละเบอร์กันโอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวลองลงน้ำกันเลยนะครับ ลองลงน้ำดูหน่อยดิโอ้มีการแบบว่ากระโดดด้วยกระโดดได้ด้วยเหรอ เฮ้ยลงน้ำไวเว้ยเฮ้ยโอ้โห อะไรจะลงน้ำไวขนาดนี้เนี่ย ลงน้ำนี่ไวยิ่งกว่าบนบกแบบว่าเป็น 10-20 เท่านะครับเดี๋ยวเข้ามาอาละวาดในน้ำแป๊บหนึ่งโอ้โหเยี่ยมอยู่เยี่ยมอยู่ อย่าไปโดนพวกแมงกะพรุนอย่างเดียวเดี๋ยวหล่นนะครับกัดไปให้หมดกัดไปให้หมด ฉลามไม่ต้องละเว้นฆ่าไปครับ กัดไม่ค่อยโดนเดี๋ยวลอยขึ้นมาก่อนดิกัดไปครับ ไทเกอร์ช้างนี่ขนาดว่า เลือดเยอะๆก็ยังทีเดียวนะครับผมเอาละครับทีนี้ลำดับต่อไปก็มาลุยกันต่อที่เกาะคาโน่เลยครับผม รู้สึกว่าวันนี้นี่ไดโนเสาร์จะเยอะมากๆนะครับรับรองว่ามีให้ฆ่าแบบไม่หมดไม่สิ้นแน่นอน ด้านหน้านี่มีลาวาโกเลมนะครับกำลังตีกับเสืออยู่นี่กัดไปครับทีเดียวอยู่ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก แล้วก็ผมก็ได้ค้นพบความลับนะครับของมันอยู่อย่างนึงก็คิดว่ามันสามารถที่จะเหาะได้ด้วยนะครับโดยการลงน้ำก่อน เดี๋ยวผมลองทำให้ดูดีกว่า ลงน้ำประมาณนี้ครับ แล้วก็กด spacebar ค้างเอาไว้เดี๋ยวทำใหม่โอเคประมาณนี้ เหาะดิเหาะดิเอาเฮ้ยพอมาทำอีกทีนึงนี่ทำไม่ได้ <laughs> โอ้อะไรวะเดี๋ยวขอลองรอบนึงมันต้องได้นี่เมื่อกี้ยังทำอยู่เลยนี่ลอยลอยเอาไม่ลอยด้วยหน้าแตกชิบหาย โอ้ สรุปเลยคือผมพลาดเองครับถือว่าที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี่ไม่เคยเกิดขึ้นก็แล้วกัน <laughs> จะลองโชว์นี่ดันแบบว่าทำไม่ได้ เมื่อกี้ตอนที่ไม่ได้อัดนี่ผมลอยแบบว่าอย่างสูงอ่ะโอเคลุยกันต่อเลยมาไอ้นกด้านหน้านี่กินไปหมดกินไปหมดอุ้ยกัดนกไม่ค่อยโดนว่ะ กว่าจะโดนนี่แต่ละตัวยากเลยเกินมานี่มานี่มานี่หนูกัดเข้าไปครับ โอเค ลำดับต่อไปนี่ขอเป็นไอ้คอยาวเท้าไฟนี่ดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่ากัดทีแรกไม่ตายนี่บอกได้เลยว่าเราจะตายนะครับในครั้งเดียวกัดต่อไปครับกัดต่อไปครับผมเรียบร้อยครับ คอยาวเท้าไฟก็สบายๆชิวๆเลือดมันค่อนข้างจะเยอะมากครับแต่ว่าตัวนี้นี่กัดทีเดียวได้อยู่นี่ก็แสดงว่าโหดใช่ย่อยกัดต่อเอาให้หมดดีมากดีมากดีมากโอเคครับทีนี้ก็ผมว่าเรามาใส่ชื่อกับมันกันเลยดีกว่านะครับผมคิดชื่อกับมันหน่อยเลยครับตัวนี้ผมว่าจะใช้ชื่อเป็น2พยางค์ดีกว่านะครับเป็นกอไก่เช่นกันชื่อของมันก็คือกาโต้นะครับโอเคชื่อแบบว่าดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง จัดไปครับผม นี่ก็วิ่งเคลียร์รอบนึงดีกว่า ไอ้สไปโนตัวนี้นี่ยังเหลือรอดอยู่อีกเนี่ยโอเค อย่างนี้มันต้องจัดให้เดี๋ยวจะเหงาว่าตอนนี้เกาะคาโนนี่ผมเคลียร์เกือบหมดแล้วนะครับ เหลือแต่พวกไอ้พวกนกอะไรพวกเนี้ย ตัวธรรมดาที่พื้นนี่ตายเกือบหมดแล้วนะครับผมโอเค ผมว่าตอนนี้เกาะคาโน่น่าจะเคลียร์แล้วครับเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปจัดศึกมันกันท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับและนี่คือแมตช์แรกนะครับทีเร็กเลเวล100,000นะครับจำนวน100ตัวปะทะกับกาโต้ครับผมเดี๋ยวให้มันเปิดฉากลุยก่อนเลยนะครับโอ้โหกัดนี่มีปิวอยู่เหมือนกันไหมเฮ้ย เดินเข้ามาเดินเข้ามาให้กัดก่อนให้กัดก่อนโอ้โหลอยลงน้ำเลยดีกว่าเดี๋ยวขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนอุ้ยเฮ้ยบิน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 เวลาไม่ให้บินนี่มึงบินทำไมเนี่ยเดี๋ยวก่อนดิบินสกไกลเลยแล้วก็เจอตัวแบบว่าประหลาดด้วยเนี่ยเฮ้ยไอตัวนี้ผมเพิ่งเคยเจอนะครับตัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวลองข้ามดูก่อนดิ มันมาจากไหน อ๋อมันเป็นไซคอบเหรอ ไซคอบตอนนี้รู้สึกว่าจะพัฒนาหน้าตามาเหมือนกว่าเดิมนะครับโอเค เดี๋ยวทีนี้ก็ได้เวลานะครับไปเก็บทีเล็กเลเวล100,000ทั้งหมด100ตัวกันแล้ว ไม่ต้องให้มันกัดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันกัดแล้วเราจะปลิวนะครับโอเคทีนี้ตามพี่มาน้องๆกัดไปครับผมโอ้โหทีเดียวตายทีเดียวอยู่เดินหน้าลุยฆ่าไปเอาให้หมดฆ่าไปกัดอย่างเดียวครับกระเด็นกระจุยกระจายไปมา เอาให้หมดโอ้โห กระจายแบบว่าเครื่องค้างเลยทีเดียวโอ้โหเยอะเกินไปครับมา100ตัวรอบนี้นี่สุดยอดมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาให้หมดเอาให้หมดดีมากกาโต้สุดยอดสุดยอดไอตัวนั้นจะหนีเลยทีเดียวเนี่ย จะหนีไปไหนล่ะมานี่ดิเฮ้ยมานี่ก่อนมานี่ก่อนเรียบร้อยครับตัวสุดท้ายครับผม โอ้โห100ตัวนี่ภายในพริบตาเลยนะครับ ไม่มีแล้วใช่ไหมตอนนี้โอเคอยู่ด้านนู้นตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องไปฆ่าหมดเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเหลือรอดมาได้1ตัวมานี่มามานี่มามานี่มาไอ้น้องเรียบร้อยครับผมโอเค ตอนนี้แมตช์แรกก็เคลียร์แล้วครับทีนี้ก็ไปลุยแมตช์ที่2ต่อเลยครับผมเอาเลยครับและนี่คือแมตช์ที่2นะครับไจกันโนโซลัสเลเวล100,000นะครับปะทะกับกาโต้ครับผมเมื่อกี้แมตช์แรกนี่ไม่มีใครกัดเราเข้าเลยครับเดี๋ยวลองให้ใจแกนกัดดูดิเป็นไงเข้าไหม แต่ว่าใจแกนนี่กัดดีว่ะกัดไม่ปิวโอ้โหแต่ว่าเลือดตอนนี้นี่ลงแบบรัวๆแล้วนะครับเข้ามาเข้ามาให้กัดอีก3วิ3 2 1ทีนี้ตามพี่มาแล้วน้องกัดไปโอ้โหไม่ตายว่ะเฮ้ยไม่ตายหรือกัดไม่โดนโอ้กัดไม่โดนมากกว่านะครับพอกัดโดนนี่ปิวไปเลยทีเดียวเอาไอ้ตัวด้านหลังนี้ก่อนมานี่มานี่มาโอเคกัดไปทีเดียวตายนะครับ แต่ว่าวงการโจมตีเราแคบไปนิดนึงเอาไอ้ชุดนี้ต่อเลยกระเด็นไปเอาให้หมดโอ้โหกระจายแบบว่าหมดสภาพความเป็นแบบว่าเทพเลยนะครับตัวนี้เดินหน้าลุยกันต่อไอ้ชุดนี้อย่าหันหัวหนีอย่าหันหัวหนีกระเด็นไป ไล่คายหมดเลยมา ไอตัวนี้ด้วย Enforcer โอ้โห Enforcer นี่ถึงกับแบบว่าบิดหน้าหันไปเลยดีครับตัวนี้ตัวสุดท้ายหรือเปล่าน่าจะใช่มั้ง โอเคตอนนี้แมตช์ที่2นะครับเคลียร์แบบง่ายดาย มันกัดเราเสียเลือดมาประมาณไม่กี่สิบล้านนะครับแต่ว่าเลือดเราค่อนข้างจะรีไวนิดนึง โอเคตอนนี้แมตช์ที่2เคลียร์นะครับทีนี้ก็ไปดูแมตช์ต่อไปต่อเลยครับผมเอาเลยครับแมตช์ต่อไปนะครับ Dragon Godling level 100,000นะครับจำนวน20ตัวครับผมบอกได้เลยว่าแมตช์นี้นี่อาจจะเป็นแมตช์สุดท้ายก็ได้นะครับโอเคมาเปิดฉากลุยกันเลยอุ้ยกัดทีเดียวตายเลยเหรอสุดยอดมากเดินเข้ามาเดินเข้ามาแต่ว่าเลือดเราตอนนี้นี่ลงแบบว่ารัวๆนะครับทีโจมตีต่อโจมตีต่อไป มองกันแทบไม่เห็นเลยทีเดียวนะครับตอนนี้สู้ไปสู้ไปดีมากกัดโล่ลุยกันต่อสุดยอดสุดยอดเอาให้ตายให้หมด หมดไหมหมดไหม มองไม่รู้เรื่องเลยนะครับต้องกัดแบบว่าสุ่มๆอย่างเดียว เลือดเราตอนนี้นี่ลงมาเกือบๆจะครึ่งนะครับเสียหายมาประมาณ 30% กัดต่อไปตายไปอีกหนึ่ง หมดไหมหมดไหม ไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายครับผมเรียบร้อยครับตายไปพร้อมๆกัน ด้านนู้นยังมีอีกหนึ่งนี่โอเค บางงานหนีรอดมาได้โอ้โหเลือดเรานี่ต่ำกว่าครึ่งเลยครับตอนนี้จู่โจมไปครับผมเรียบร้อยครับปิดฉากตัวสุดท้าย เลือดที่เสียมานะครับประมาณครึ่งหนึ่งจาก303ล้านนะครับเหลืออยู่ที่145ล้านกว่าๆเท่านั้นเองครับตอนนี้ก็ก่อนที่เราไปลุยกันแบบสุดท้ายนะครับเดี๋ยวมาดูค่าพลังกันเลยดีกว่านะครับเมื่อกี้เกมมันหลุดไปแล้วก็ได้เลือดเพิ่มนะครับมาเป็น461ล้านนะครับ457,760แล้วก็ damage ขึ้นมาเป็น92ล้านนะครับ363,880โอ้โหแม่เจ้าอะไรจะเยอะขนาดนี้เนี่ย สุดยอดเลยครับเมื่อกี้ก่อนที่เราจะอัพนี่น่าจะอยู่แค่หลักล้านนี่หว่าขึ้นมาเป็นหลัก10ล้านเลยทีเดียวครับ แล้วก็ dummy ไม่มีให้ test ด้วยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลุยแมตช์สุดท้ายก่อนเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยวิ่งไป test กับ dummy ที่บ้านตรงนู้นก็ได้เอาละครับผมและนี่คือแมตช์สุดท้ายนะ War Chief จาก Mystic ครับเลเวล50,000จำนวน1ตัวปะทะกับ Devil โดโดเล็กนะครับโอเคให้กัดก่อนเลยบ้าโอ้โหกัดโคตรแรงนะครับดูการกัดได้เลยแรงมากๆแป๊บเดียวนี่เลือดเราจะหมดอยู่แล้วโอเคต่อให้ก่อนเป็นการต่อให้น้องกัดไปครับกัดไป เลือดเหลือครึ่งเดียวก็ยังไหวอยู่น่าจะไหวอยู่มั้งโอ้โหเรียบร้อยครับผม ต่อให้มันครึ่งหนึ่งนะครับเลือดเราตอนนี้นี่เหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยโอ้รีเต็มแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ผมดูน่าจะเหลืออยู่ประมาณ 30% นะครับสะพานพังไปเลยทีเดียวแต่ว่าไม่เป็นไร ผมทำการ save ไว้แล้วทีนี้ก็มาดูพลังโจมตีของเรากันเลยดีกว่านะครับหลังจากที่เราได้ค่าพลังมาใหม่นะครับพลังโจมตีของเราอยู่ที่เท่าไหร่โอ้โห ขึ้นมาเป็น193ล้านนะครับจากเดิมที่อยู่ประมาณ19ล้านนะครับเรียกได้ว่าขึ้นมาเยอะมากๆเลยทีเดียวครับตัวนี้สุดโหด ถ้าเกิดว่าใครไปจับมันมาได้นี่ผมแนะนำว่าให้ลองออกเกมนะครับสักรอบหนึ่ง เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะออกหรอกพอดีว่าเกมมันหลุดไปนะครับโอเคครับผมงั้นเราไปว่ากันใน part นี้นะครับเดี๋ยวเราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลงใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ